ต่อไปพลังที่3นี่กระทรวงเกษตรต้องการมากเลยที่ผมได้ชื่อเสียงมาทุกวันเนี่ยเพราะไอ้พลังที่3นี่แหละเซียนที่3นี่ สารกำจัดแมลงศัตรูพืช ชีวภาพโดยไม่ต้องใช้สารเคมีแม้แต่หยดเดียว มันเป็นไปได้ไหม ถ้าเคมีมาใส่มากำจัดแมลงเนี่ยมันทั้งมีทั้ง โมโนโครโตฟอส เมทามิโดฟอส พาราอะไรนี่พาราไทออนไหนเยอะแยะไปหมดเข้าไปในผักในอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่รับซื้อญี่ปุ่นตีกลับหมดอเมริกาตีกลับฝรั่งมังค่าไม่กินเลยมันเป็นโรคมะเร็ง ไปเสริมมันเป็นโรคมะเร็งเร็วแต่นี่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วพวกเราปลูกสารปลอดสารพิษอยู่แล้ว เอาแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะไอ้ไล่แมลงนี่ เดี๋ยว จะไม่เหมือนกันทุกรุ่นให้ดูแล้วก่อนต้องโชว์สักนิดนึงมีผลงานต้องโชว์ เล่มหนา1 นิ้วเนี่ย วิทยากรหลักสูตรการผลิตข้าวอินทรีย์ตามกระบวนโรงเรียนในเกษตรกรในพระราชดำรินี่ตามโรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริ อันนี้แตกเมื่อปี 48 อยู่ที่ทุกอำเภอในประเทศไทยมี 8,000 กว่าตำบลนี่มีหมดทุกอำเภอมีหมด แต่จะไปอยู่ในมือใครไปหาดูเองเพราะเมื่อคืนเปิดดูคุณมีแต่ของอยู่นั่นเดี๋ยวอยากไปอ่านคนเดียวดีกว่า อยู่ในนี้ตรงกลางเล่มนี่มันมีเรื่องของผมอยู่เรื่องหนึ่งสารกำจัดแมลงศัตรูพืชชีวภาพ มี 3-4 แผ่นเนี่ย วันนี้ผมก็ไม่ต้องอ่านให้ท่านฟังท่านก็ไม่ต้องอ่านนะมันเสียเวลามันอยู่ในหัวสมองผมเนี่ยเดี๋ยวมันจะไล่ฟังทีละฉากละฉาก หาภาชนะที่สะอาดมา1 ใบ มาแล้วไปเอาของสำคัญมา2 แก้วอะไรของสำคัญ ไหนใครว่าไม่สำคัญยกมือ วันนี้เราไม่เอามาดื่มเราไม่บาปเราไม่ผิดศีลเราต้องการจะเอามันมาทำประโยชน์ให้มันกำจัดแมลงต้องการแอลกอฮอล์แค่นั้นเองไม่ต้องการความเมาไม่ต้องการการผิดศีลห้าอะไรทั้งสิ้น ต้องการเอามากำจัดแมลงเพราะมันของดีมันอยู่ในเนื้อของมันนี่แหละ แล้วมันสำคัญยังไงเนี่ยมันทำให้ชาวไร่ชาวนาเวียนหน้าเวียนหัว กินแล้วก็จำหน้ากันไม่ได้ กินแล้วก็ขี้เกียจขี้ค้านทำให้เป็นหนี้ธกสเนี่ยตัวเนี้ยทำให้เป็นหนี้ธกสเนี่ยทำให้ต้องพักหนี้นี่ ไล่สำคัญที่สุดอีกข้อเดียวพอ มันทำให้สามีกินแล้วเมาจำหน้าเมียตัวเองไม่ได้ จำได้แต่หน้าน้องเมีย เลยเข้าห้องผิดหัวเลยแตกไปอยู่ในสังเต อ้าวเดี๋ยวเอามากนานเดี๋ยวจะเซียนอื่นจะไม่ได้เอาเปิดฝา เปิดละ เอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์ในครัวมาเนี่ยมันต้องหาซื้อจากเมืองนอกไหมผมถามจริงอะ อย่าไปใช้สาโทนะอย่าไปใช้เหล้าแดงนะเอาเหล้าขาวเนี่ยมันเด็ดมันมีดีกรีมากมันมี10โคราชผมเนี่ย40 ดีกรี2 แก้ว แก้วหนึ่ง200 ซีซี2 แก้วเป็น400 ซีซีค่อยๆเท ขณะที่เทนี่มืออย่าสั่น ขนาดผมได้กลิ่นเนี่ยผมยังวินเลยเนี่ย หนึ่งแก้วรู้จักคำว่าวินไหมไม่ใช่ว่าลมนะ เวียนหน้า หนึ่งแก้วลงไปแล้วอีกแก้วที่สอง เป๊ะ ไอ้ที่เหลือเนี่ยจะเอาไปเติมไปรุ่นต่อไปอีก ที่โคราช เหล้าขาวสองแก้วพี่น้องจำสูตรไว้ท่านที่เคารพจำสูตรไว้นะเหล้าขาวสองแก้วอันนี้ชะงัดเยี่ยมมากและไม่มีสารพิษด้วยต้องการแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ไปทำไมเอาไปน็อกแมลงเอาน็อกยังไงโอ้โหขนาดคนตัวใหญ่ๆเนี่ยกินแค่ครึ่งแก้วอย่าไปหยิบแก้วมาผิดกันแล้วกันแก้วอันนี้อย่าไปหยิบมานี่อันนี้ อย่าไปหลงลืมหยิบแก้วมานะนี่อันนี้แก้วตอนเย็น นี่ น็อกแมลงยังไงจะพูดให้ฟังเวลาผสมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วฉีดพ่นไปเนี่ย แมลงตัวเล็กๆเท่าขี้เล็บเนี่ยมันได้กลิ่นมันก็วินแล้วมันก็ม้วนกลางอากาศแล้วมันหาทางไปไม่ถูกแล้วฉะนั้นไอ้ของดีๆอย่างนี้มันทำไมไม่รีบมาบอกทำไมเพิ่งมาบอกก็บอกแล้วเพิ่งเห็นหน้ากับวันนี้ ไปบอกมาหลายจังหวัดแล้ว เอาต่อไปเอากินก๋วยเตี๋ยวมาหนึ่งแก้ว มาแล้ว มันยากตรงไหนเนี่ย ผมพูดไปก็ทำให้ดูไปยกไปนี่จริงๆไม่ต้องจดไม่ต้องเขียนยังได้เลยฟังผมพูดไปเข้าใจหมดทุกคนเพราะมีของจริงดูด้วยไง เปิดฝา หนึ่งแก้วตามลงไปอย่าลืมนะเหล้าสองน้ำส้มหนึ่งเดียว 5% อย่าไปเอาหัวน้ำส้ม มาละลายน้ำเองนะเพราะมันจะข้นเกินไปเดี๋ยวต้นไม้มันจะเหลือง มันจะเป็นกรดจัด เอาที่เขาละลายมาแล้ว 5% เนี่ย เอาแก้วเดียว เทตามเหล้าขาวลงไป เป็น3แก้วแก้วหนึ่งบรรจุ200 ซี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 หนึ่งประมาณนี่ปลายนิ้วก้อยนี่ซีซีหนึ่ง เซนหนึ่งเซนไม้ทับน้อยๆเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเหมือนลูกเต๋าเนี่ย ใส่ลงไปนี่ได้200ลูกเต็มพอดีเลยเนี่ย200 ซีซี เอาต่อไปเอากากน้ำตาลที่ยังดีอยู่ที่ยังไม่บูดที่พูดจบไปเมื่อสักครู่ ใส่ลงไป1แก้ว ใช้แก้วไหนตวงก็เอาแก้วนั้นมาตวงการเทกากน้ำตาลออกจากกระป๋องแกลลอนแบนๆอย่างนี้อย่าไปเทด้านหน้าแคบๆอย่างนี้ ใครเทเก่งยังไงก็หก หกแน่นอนหกลาดมาให้แนบข้างอย่างนี้แล้วค่อยๆเท ค่อยๆเทใจเย็นๆพอเต็มแก้วก็ลูดปากแก้วขึ้นไปอย่างนี้ แล้วมันจะไม่หก อันนี้เพื่อความรวดเร็วผมไม่ต้องเทใส่แก้วผมจะเทลงไปนี่แต่เวลาท่านกลับไปบ้านไปทำใส่แก้วจะได้เป๊ะ ผมเทลงไปแล้วนี่ครึ่งแก้วลงไปแล้วเอาอีกครึ่งแก้ว เป๊ะไม่มีขาดไม่มีเกินแม้แต่วินาทีเดียวจะไปขาดไงเทมันทุกอาทิตย์ ต่อไป หัวเชื้อที่ทำเองครบ7 วันแล้วนี่ครบ7 วันแล้วอันดับแรกจะไปทำไล่แมลงก่อนเลยก่อนจะใช้จุลินทรีย์ทุกครั้งคว่ำปาก เขย่านิดนึง เพราะไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมุดอยู่ก้นขวด ต้องเขย่าเวลาเราเทใส่แก้วมันก็ได้ออกมาทุกอย่างเนี่ยวิธีการใช้จุลินทรีย์ให้จำอย่างที่ผมทำให้ดูเนี่ย เขย่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันเวลาเทใส่แก้วไปทำงานจะไปทำงานพร้อมกันตั้ง5-6 ชนิดเนี่ยแล้วก็เปิดฝาเทตามลงไป1 แก้ว รวมแล้วเป็น5 แก้ว เมื่อเปิดใช้แล้วรีบปิดฝารีบปิดฝาการใช้จุลินทรีย์จำไว้รีบปิดฝาถ้าไม่ปิดแล้วเชื้อโรคเชื้อรามจะลงเนี่ยรอบๆทิศทางมีหมด มันเล็กมากต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยาย500 เท่าถึงจะมองเห็นมันตัวมัน ต่อไปทำยังไงต่อเศรษฐกิจพอเพียงไปหาเครื่องมาคนไปเอาไม้ลวกมาล้างน้ำหรือไปอะไรต่างๆถ้าพี่เกียจไปที่ต้นคูณหักมาฝักหนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียงใช้ของแพงทำไมใช้ของดีราคาถูกนี่ไม่ต้องซื้อนี่คนลงไป หรือบางคนไม่อยากขี้เกียจเดินไปที่ต้นคูณทำยังไงไม่ต้องเอามือก่อนจะใช้มือล้างมือก่อน เนี่ยผมสอนเศรษฐกิจพอเพียงไปในตัวด้วยนะเนี่ยถ้าท่านฟังดีๆจะรู้เลยควบวิชาไปเลยเนี่ย การใช้มือคนต้องระวัง ใครที่ง่ามนิ้วมือเป็นตุ่มคันเป็นขี้กลากเป็นขี้เกลื่อน ยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันยิ่งเกา ถ้ามีความประสงค์จะรักษาไว้เกาเล่นมันมันคันคันเกาเกา อย่ามาคนเป็นอันขาด มันจะทำให้หายเร็วมันจะไม่ได้เกา นี่คนลงไปเนี่ยก็มือก็บี้ไปเนี่ย เราก็จะรู้ว่ากากน้ำตาลมันหมดหรือยังเนี่ยใช้มือนี่เยี่ยมมากสัมผัสด้วยนิ้วมือเนี่ยจะได้รู้มันละลายหมดหรือยังแล้วก็ไม่มีแสบไม่มีร้อนมันเย็นเย็นสบาย ไม่มีความสกปรก มือก็ล้างแล้ว ในขณะที่คนเนี่ยลูกหลานกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย มายืนเกาเหาแกลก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 อย่ามาเข้าใกล้ แล้วก็อย่าคนแรง ถ้าคนแรงๆมันกระเด็นไปถูกไข่เหาไข่เหามันจะปอลูกหลานจะไม่ได้เกา รู้จักหมากะทิไหม สงสารไหมหมากะทิเนี่ย ผสมน้ำใส่โป๊กกี้ฉีดเลยไม่มีร้องไม่มีวิ่งแล้วมันเย็นสบาย3 วันแห้งเลยตกสะเก็ดเลย แล้วก็เริ่มขนงอกใหม่ไม่มีเหม็นคาวด้วยผมทดลองเรียบร้อยแล้ว ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้านตรงไหนเหม็น ขี้หมาเยี่ยวแมวอะไรต่างๆผสมน้ำใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นลงไปเลย ฉีดปั๊บหายเหม็นฉีดปั๊บหายเหม็นหายเหม็นเป็นเดือนๆเนี่ยบอกของดีแล้วเนี่ย คนเสร็จพอดี ลืมไปครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเดียวครั้งอีกอันหนึ่งมีดบาดตะปูตำอย่าเพิ่งไปหายาแดงจริงเจอเอาสำลีมาชุบปิดเลย ไม่เกิน3 นาทีเลือดหยุด พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่มีเป็นหนองไม่มีอักเสบด้วย มีทั้งแอลกอฮอล์มีทั้งน้ำส้มมีทั้งจุลินทรีย์ มันไม่มีสิ่งสกปรกเลย น้ำตาลก็ตรวจสอบแล้วเอาไปอ่านว่าคนเสร็จพอดี ผมคนเฉยๆก็ได้ผมไม่ต้องพูดก็ได้แต่มันจะเงียบ ต่อไป เป็นนักหมักต่อไปนี้เจอขวดเปล่าๆนี่อย่ามองข้ามอย่าไปทิ้งอย่าให้ลูกหลานไปแลกไข่จิ้งจกไปแลกเงินไม่ได้ถึงสลึง ไปเก็บขวดมาล้างสะอาดเอาฝามาด้วยเก็บที่บ้านผมไป200-300 ขวดผมใส่ฉลอมใส่ตะกร้าไว้เลยใส่ถุงปุ๋ยไว้เลยนี่มันมีความหมายมากเวลาหมักเลยผมหมักทีละขวดน้อยๆใหญ่สุดขนาดเนี้ยผมไม่หมักเป็นถังเป็น200-300 ลิตรเวลามันเน่าทิ้งมันทั้งถัง200 ลิตรเสียดายของเสียเวลา ถ้ามันหมักถ้ามันเน่าขวดเดียวน้อยๆเทขวดเดียวนี่ เมื่อก่อนนี้ผมจะเทใส่ขวดอย่างเงี้ย ผมก็ใช้ใบตองเนี่ยมามวนเป็นกลวยมาพันๆมวนๆเป็นกลวยแล้วก็เทเทเมื่อไรก็หก หนักใจเปลี่ยนเป็นกระดาษอีกทั้งกระดาษอ่อนกระดาษแข็งมามวนเทแล้วไปก็หกอีกไม่รู้จะทำยังไง วันหนึ่งผม แฟนก็ใช้ไปตลาดไปซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเนื้อก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยก็ไปเห็นก็มุง ตลาดนัดอยู่ ผมก็มองเอ๊ะก็มองดูอะไรกันนักหนาไปดู ผมมองเห็นปั๊บผมคว้าก่อนเลยผมนึกออกเลยควับ5 บาท เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช้ของแพงทำไมเนี่ยใช้มา5 ปีแล้วเนี่ย ใช้มา5 ปีแล้วมันคุ้มค่าไหมนี่5 ปีนี่5 บาทเนี่ย เทเท่าไหร่ก็ไม่มีหกเทเมื่อไหร่ก็ไม่หกเทหมดวันก็ไม่หก